มาเรามาดูโม่งน้อยโม่งเตี้ยกันบ้างดีกว่านะครับก็ชุดนี้นะประมาณสี่กลางถึงห้ากลางแล้วแต่ปีนะครับ อ่า คันนี้ ห้าหกเก้า Ventury คันนี้เป็น Ventury นะ นี่ห้าหกเก้าปีสองพันสิบแปดนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับเกียร์ออโต้ เนาะ ไปกันแบบไวๆเลยนะครับชุดนี้ ถัดไป คันนี้สี่หกเก้าสองห้าแปดห้า นี่ภายในนี้เกียร์ธรรมดานะครับสี่หกเก้าปีสองพันสิบห้า ภายในให้ดูภายในหน่อย ภายในจะประมาณนี้ นี่ ภายใน ไปต่อ อีกคันหนึ่ง คันนี้ สี่หกเก้าเช่นกันนะครับ ไปดู อันนี้เกียร์ธรรมดาปีสองพันสิบหกเนาะ มีสิบหกกับสิบ สิบห้า สิบหกนะเกียร์ธรรมดาแล้วก็จะมี Ventury ด้วย เนี่ยภายในสีดำเบาะหนัง ซื้อสดก็ได้ราคานี้เลยจัดไฟแนนซ์ก็ดีได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ไม่ต้องกังวลนะครับผม รถเรามีรับประกันหลังการขายนะฮะหรือจะเป็นตัวหลังคาสูงตัว สามจุดศูนย์ นะครับชุดนี้มีนะปีอย่างเงี้ยปีสิบห้าเนาะ สามห้าเก้านะครับคันนี้รถโดนบอกบอกเลยรถโดนสามห้าเก้าอ่ะ ไม่ได้แบบชนหนักนะหมายถึงว่ามีรอยแกะรอยนู่นนี่นั่นนะครับก็ ก็ตามสภาพนะเราตรงไปตรงมาชัดเจน นะครับอ่ะอย่างเงี้ยสิบเจ็ด สิบแปดนะครับชุดเนี้ย นี่หมดเลยหรือจะเป็นหน้ายาวสิบเก้า ยี่สิบก็มีอ่ะใครหาอยู่ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะหน้ายาวอยู่ข้างหน้ายังไม่ได้ถ่าย สวัสดีนะทุกคน